สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาจารย์เคนโดกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสองหลังโกรายวัน ในวันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ก็เช่นเคยครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสองหลังโกรายวันของอาจารย์นะครับ วันนี้ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษนะครับ วันนี้เป็นคิวของฟุตบอลถ้วยนะครับ คู่แรกก็เป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลพบกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของบ้านเรานะครับ ส่วนคู่ที่สองก็เป็นการพบกันระหว่างเชลซีพบกับเซาแธมป์ตันครับ ก็เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของบ้านเราเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับ ก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้พวกเขามีผ่านอะไรมากันบ้างนะครับ เริ่มกันที่อาร์เซนอลพบกับลีดนะครับ ฟอร์มหกนัดหลังสุดของเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับ พวกเขามีผ่านอะไรมากันบ้าง ก็มีชนะเบอร์ลี่นะครับ อ่า หนึ่งต่อศูนย์นะครับ ชนะวิมเบิลดัน สามต่อศูนย์ แล้วก็ชนะสเปอร์นะครับ สามต่อหนึ่ง เสมอไบรตัน ศูนย์ต่อศูนย์ เสมอพาเลซนะครับ สองต่อสอง และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับ ชนะวิลล่าครับ สามประตูต่อหนึ่ง ก็เป็นการชนะสี่ เสมอสองนะครับ ฟอร์มหกนัด ส่วนฟอร์มหกนัดหลังสุดของลีดครับ พวกเขาก็มีเสมอ อ่า นิวคาสเซิลนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง ชนะฟูลแลมนะครับ หกต่อห้า เป็นฟุตบอลถ้วยนะครับ แล้วก็มาแพ้เวสต์แฮมนะครับ หนึ่งต่อสอง ชนะวัตฟอร์ด หนึ่งต่อศูนย์ แพ้เซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งต่อศูนย์ และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับ พวกเขาก็เสมอวูฟนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เป็นการชนะสอง เสมอสอง แพ้สองนะครับ ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับ ย้อนไปดูหน่อยนะครับ ก็เป็นอาร์เซนอลเสมอลีดนะครับ หนึ่งหนึ่ง อาร์เซนอลชนะลีด สามหนึ่ง อาร์เซนอลชนะ หนึ่งศูนย์ อาร์เซนอลชนะ หนึ่งศูนย์ อ่า เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ และครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เจอกันนะครับ วันที่ สิบสี่ เดือนสอง ปี สองหนึ่ง ที่ผ่านมาก็ เป็นอาร์เซนอลนะครับ เปิดบ้าน ชนะลีดไป สี่ ประตูต่อสองนะครับ ทั้งหมด หก ครั้งที่เจอกันก็เป็นอาร์เซนอลชนะไป สี่ ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป สอง ครั้งนะครับ ส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยนะครับ เรทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้อาร์เซนอลนะครับ เป็นต่อครึ่งลูกบวกสิบครับ ครึ่งลูกบวกแปดห้า อยู่ต่อกับอาร์เซนอลนะครับ ก็เสียน้ำเจ็ดเก้าครับ ได้เจ็ดเก้าเสียเต็ม ส่วนอยู่รองลีดนะครับ ได้เต็มเสียแปดห้า ส่วนสูงต่ำนะครับ เปิดมาที่ สองลูกครึ่งควบสามลบห้าครับ สองลูกครึ่งควบสามลบแปดแปด อยู่ต่อกับสูงนะครับ ได้เต็มเสียเก้าหกครับ ส่วนอยู่รองต่ำ ได้แปดแปดเสียเต็มนะครับ ส่วนราคาของครึ่งแรกเปิดมาให้อาร์เซนอลนะครับ เป็นต่อเสมอควบครึ่งขาวครับ เสมอควบครึ่งบวกเก้าสี่ อยู่ต่อกับอาร์เซนอลครึ่งแรกนะครับ ก็เสียน้ำแปดสี่ครับ ได้แปดสี่เสียเต็ม ส่วนอยู่รองลีดนะครับ ครึ่งแรกได้เต็มเสียเก้าสี่ครับ ส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่หนึ่งลูกบวกสิบครับ หนึ่งลูกบวกแปดแปด อยู่ต่อกับสูงครึ่งแรก เสียน้ำเจ็ดแปดนะครับ ได้เจ็ดแปดเสียเต็ม ส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรก ได้เต็มเสีย แปดแปด นะครับนี่คือ สี่สิบห้า นาทีนะครับอาจารย์ขออนุญาตเพื่อนๆสมาชิกครับ สี่สิบห้า นาทีจบแล้วได้เสียเลยนะครับส่วนทางซ้ายมือก็คือ เก้าสิบ นาทีครับจบแล้วถึงได้เสียกันนะครับได้เสียเคลียร์บิลครับทางขวามือ สี่สิบห้า นาทีจบปุ๊บได้เสียเคลียร์บิลเลยนะครับส่วนน้ำดำกับน้ำแดงเป็นอย่างไรครับอาจารย์ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างไว้นะครับเพราะว่าน้ำดำพอเรากดปุ๊บก็จะได้ราคาตามตัวเลขนะครับที่โชว์แล้วก็เสียเต็มนะครับส่วนน้ำแดงกดแล้วก็คือได้เต็มแล้วก็เสียตามตัวเลขที่โชว์นะครับจะได้เวลากดก็จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับเพราะว่ามีสมาชิกก็ไลน์มาถามอาจารย์ส่วนตัวทุกๆวันเลยนะครับอาจารย์ก็แจ้งว่าเดี๋ยวจะแจ้งไว้ให้ในหน้าคลิปทีเดียวเลยนะครับจะได้รับทราบไปพร้อมๆกันครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ลองลีดไปดีกว่าครับวันนี้อาจารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่นะครับถึงว่าอาร์เซน่อลช่วงนี้พวกเขาฟอร์มจะกำลังทำได้ดีอยู่ก็จริงนะครับหกเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปถึงสี่แล้วก็เสมอไปสองนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนฟอร์มหกนัดหลังสุดนะครับที่อาจารย์มองของลีดพวกเขาชนะไปสองแล้วก็เสมอไปสองแพ้ไปแค่สองเกมนะครับกับฟอร์มสามนัดหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอวูฟนะครับถือว่าช่วงนี้ฟอร์มก็ดูแล้วไม่ไม่ขี้เหร่มากนะครับสำหรับลีดนะครับกับราคาวันนี้ให้อาร์เซน่อลนะครับเปิด อ่าเป็นต่อครึ่งควบลูกบวกสิบแบบนี้นะครับสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสามลบห้าอาจารย์มองว่ายังแพงเกินไปครับกับราคาแบบนี้นะครับวันนี้เป็นฟุตบอลถ้วยนะครับคาราบาวครับอาร์เซน่อลน่าจะส่งสำรองลงหลายตัวนะครับอาจจะเป็นชุดเล็กก็ว่าได้นะครับอาจารย์มองว่าวันนี้ โอกาสที่ลีดจะยันเสมอก็เป็นไปได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าแพ้จริงๆก็แพ้ไม่ขาดนะครับวันนี้ไม่น่าจะยิงทะลุอะไรกันขนาดนั้นนะครับอาจารย์มองว่าวันนี้ โอกาสที่ลีดจะบุกไปเก็บได้หนึ่งแต้มนะครับยันเสมอไว้ก่อนก็น่าจะมีนะครับอาจารย์ถึงมองว่าวันนี้ดูแล้วน่าลองลีดมากๆครับพลังหนุ่มของลีดนะครับขยันวิ่งสู้ฟัดช่วงหลังก็เขาก็เล่นได้ดีอยู่ครับไม่ขี้เหร่นะครับกับราคาครึ่งควบลูกบวกสิบดูแล้วน่าลองมากๆครับจึงเลือกว่าให้ลองลีดไปดีกว่าครับคู่นี้ เพื่อนๆครับท่านไหนนะครับที่อยากร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์หรือว่าร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้นะครับหรือว่าอยากสนับสนุนอาจารย์นะครับก็แอดไลน์กันมาได้เลยนะครับที่ แอด copa เจ็ดแปดเก้านะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เว็บดีมั่นคง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจารย์กล้าการันตีนะครับเว็บนี้ฝากถอนรวดเร็วด้วยนะครับตอนนี้เป็นระบบ auto ทั้งหมดแล้วนะครับก็อาจารย์การันตีครับเวลาท่านเล่นแล้วมีปัญหาอะไรก็ ทักมาบอกอาจารย์ได้นะครับอาจารย์ก็จะไปช่วยท่านตามได้อีกหนึ่งแรงนะครับก็ดูแล้วโอเคครับเว็บนี้อาจารย์ว่ามั่นคงดีครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าใครที่อยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์แบบ วี ไอ พี หรือว่าอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี บวกของอาจารย์นะครับหรือว่าอยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี ก็แอดไลน์เข้ามาได้ที่ เคนโดโคตี้ เจ็ดแปดเก้า ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้านะครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันเลยนะครับ ช่วงนี้ วี ไอ พี ขอจานก็กินเต็มกันบ่อยๆเลยนะครับเกือบทุกวันเลยนะครับช่วงนี้ก็แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคู่สุดท้ายวันนี้นะครับก็เป็นเชลซีพบกับเซาแธมป์ตันนะครับเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของบ้านเรานะครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้เริ่มกันที่เจ้าบ้านเชลซีครับฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขานะครับก็ แพ้แมนซิตี้นะครับศูนย์ต่อหนึ่งแพ้ยูเวนตุสหนึ่งต่อศูนย์ครับแล้วก็ชนะเซานะครับสามประตูต่อหนึ่ง ชนะเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งต่อศูนย์ชนะมาโม่สี่ต่อศูนย์และนัดล่าสุดนะครับพวกเขาชนะนอริชครับเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับเป็นการชนะสี่แพ้สองนะครับส่วนฟอร์มหกนัดหลังสุดของเซาแธมป์ตันนะครับพวกเขาก็เสมอแมนซิตี้ศูนย์ต่อศูนย์ชนะเชฟฟิลด์นะครับสี่ต่อสองแพ้วูฟศูนย์ต่อหนึ่ง แล้วก็แพ้เชลซีนะครับในในลีกนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับสามประตูต่อหนึ่ง นัดแรกที่เจอกันมานะครับ ในในฟุตบอลพรีเมียร์นะครับแล้วก็กลับมา ที่มาชนะลีดนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับครั้งล่าสุดครับเสมอเบอร์ลี่ครับสองประตูต่อสองเป็นการชนะสองเสมอสองแพ้สองนะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูก็เป็นเชลซีเสมอเซาศูนย์ศูนย์นะครับเชลซีชนะ สี่หนึ่ง เซาชนะ สองศูนย์ เชลซีเสมอเซา สามสาม เซาเสมอเชลซี หนึ่งหนึ่ง และครั้งสุดท้ายที่เจอกันนะครับวันที่วันที่สองเดือนสิบปีสองหนึ่งที่ผ่านมานี่ครับเมื่อต้นเดือนนะครับก็เป็นเชลซีเปิดบ้านชนะเซาแธมป์ตันไปนะครับในพรีเมียร์ลีกสามประตูต่อหนึ่งครับทั้งหมดหกครั้งที่เจอกันนะครับเป็นเชลซีชนะไปสองครั้งเซาชนะได้หนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันสามครั้งนะครับ ส่วนราคาคู่นี้นะครับออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้นะครับให้เชลซีนะครับเจ้าบ้านครับเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งลบห้านะครับลูกควบลูกครึ่งลบเก้าศูนย์ครับอยู่ต่อกับเชลซีนะครับได้เต็มเสียเก้าหกครับส่วนอยู่รองเซาท์แฮมป์ตันนะครับได้เก้าศูนย์เสียเต็มส่วนสูงต่ำนะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งขาวนะครับสองลูกครึ่งบวกเก้าเจ็ดอยู่ต่อกับสูงเสียน้ำแปดเก้าครับ ได้แปดเก้าเสียเต็มนะครับส่วนอยู่รองต่ำครับได้เต็มเสียเก้าเจ็ดนะครับส่วนราคาของครึ่งแรกเปิดมาที่ให้เชลซีเป็นต่อครึ่งลูกลบห้าครับครึ่งลูกลบแปดแปดครับอยู่ต่อกับเชลซีครึ่งแรกนะครับได้ได้เต็มนะครับเสียเก้าแปดครับส่วนอยู่รองเซาท์แฮมป์ตันครึ่งแรกได้แปดแปดเสียเต็มนะครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่หนึ่งลูกขาวครับหนึ่งลูกบวกเก้าเจ็ดอยู่ต่อกับสูงครึ่งแรกนะครับเสียน้ำแปดเจ็ดครับได้แปดเจ็ดเสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกนะครับได้เต็มเสียเก้าเจ็ดครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ลองเซาแธมป์ตันดีกว่าครับวันนี้จานมองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่นะครับถึงว่าเชลซีช่วงนี้พวกเขา ทำได้ดีก็จริงนะครับตอนนี้อยู่ในพรีเมียร์ลีกพวกเขาอยู่อันดับหนึ่งด้วยนะครับกับฟอร์มของเซาแธมป์ตันครับก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้สองนะครับถึงว่าในพรีเมียร์ลีกนัดแรกที่เจอกันก็เป็นเชลซีเปิดบ้านถล่มเซาแธมป์ตันไปได้สามประตูต่อหนึ่งครั้งแรกแล้วก็จริงนะครับอาจารย์มองนะครับวันนี้เป็นฟุตบอลถ้วยนะครับคาราบาวครับเชลซีก็น่าจะส่งสำรองลงหลายตัวนะครับน่าจะเป็นชุดกลางๆเล็กๆเนี่ยครับสลับกันไป rotation นักเตะนะครับวันนี้เปิดมาราคาที่หนึ่งลูกควบลูกครึ่งลบห้าแบบนี้นะครับอาจารย์มองดูว่าไม่น่าจะยิงขาดนะครับน่าจะเล่นกันแบบประคองตัวกันไปนะครับถึงจะชนะก็อาจจะเบียดชนะไป หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง แบบนี้นะครับอาจารย์มองว่าวันนี้ดูแล้วน่าลองเซาครับโอกาสที่จะแพ้ไม่ขาดก็เป็นไปได้เยอะนะครับดีไม่ดีก็มีบุกไปยันเสมอได้เลยนะครับจึงเลือกว่าให้ลองเซาไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสองหลังโกรายวันของอาจารย์นะครับก็คือให้ลองลีดและให้ลองเซาแธมป์ตันไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ส่วนท่านไหนนะครับที่อยากร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์หรือว่าร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้ก็ add ไลน์ไปได้ที่ แอท copa เจ็ดแปดเก้า นะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมานะครับท่านก็จะได้รับบทพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้น add กันเข้าไปได้เลยนะครับอาจารย์กล้าการันตีนะครับเว็บนี้ เว็บดีมั่นคง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากถอนรวดเร็วนะครับตอนนี้ก็เป็นระบบ auto ทั้งหมดแล้วนะครับก็ add กันเข้าไปได้เลยครับหรือว่าใครที่อยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์แบบ วี ไอ พี หรือว่าอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของอาจารย์นะครับก็ add ไลน์กันมาได้ที่ เคนโดโคตี้เจ็ดแปดเก้า ครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยนะครับ ย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์นะครับเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับทุกท่านครับไม่ว่ากันครับทุกท่านครับสำหรับทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสองหลังโกรายวันของผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงเฮงรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ